ไปเบิ่งจะติบเก็บทานแล้วจะบ่นี่เนาะ เก็บทานได้เด้ เก็บทานได้เด้
แล้วนะ
คือบ่เปิดหน้าเบิ่งแหน่คือยันลำยันลำคือลุงทอนน่ะ
เปิดอยู่
ให้ดีเปิดก่อน
ไก่แห้ง
ให้ดีเปิดก่อนเลย
ซุ่มไก่
เปิดก่อนเปิดก่อน โอ้ยดำด้านนี่ คดีคดีวะนี่ เฮ้ย ตลกแค่มือนี่ขอทานแล้วมันเป็นตรงสี่โลดไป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 ล่าง
เย้ยต้องยิ้มแฉกได้เลย
ไป
มาเบิ่งดู กราบสบายดีว่าสิเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยและต่างประเทศต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตีบอินดี
กราบสบายดี และสวัสดีบรรณา
้
channel
วันนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมา ขอดถ่านหรือว่ามาเก็บ
ทาน
เก็บถ่าน
ถ่านใส่กระสอบเนาะเพื่อเอาไปดังไฟอยู่เฮือนเนาะสวัสดีแม่นบ่
แม่นจ้า
แม่
ถ่านกะที่จุเฮาเฮ็ดตอนนั้นแหละเนาะที่จุเฮา
แม่จู
แม่ที่ตอนที่ว่าจุเฮาเอาเข้าตอนนั้นแหละเนาะ
ผสมกันดินด้วย
ที่เอาไม้เข้าตอนนั้นแหละไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะว่าดังของเฮานี่ <laughs> ดำส่ำใดเนาะแม่พี่น้องไปเลย
แมน ก็ได้
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องทานของเฮาเนาะ มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ สิประมาณนี้ นี่ สวัสดีกำลังสิลงไปแล้วสวัสดี <laughs> สวัสดีเอ้ย
มาคนช่วย
น้องหนึ่ง ห้องพี่น้องมาคนซอยเนี่ย ว้าสวัสดีเขาไปแล้วรุ่นนี้
นั่งใจนึงก็อยากเจาะเข่าทุกกันเลย อารมณ์นี่
นี่เนาะ นี่ก็เอาออกมาแล้วเนาะ
ย่านแต่มือนั่งแต่นั่งรำไม่ชื่อหรอก
น้องตัวหนึ่งเอามาก่อน
เว้ย
นี่เนาะ
ยังเจ็บแต่มันเกลียน
เป็นเรื่องง่ายเนาะเพื่อสิได้เนาะ
ฮักเกอร์
นะน้องหนึ่ง
เข้าใจ
เลย
อ้าว หายน้องตีนึงจับไปน้องวันนี้ เห็นป่ะ เห็นป่ะ
โดย
ท่านคนออกมาเลย
มาเก็บถ่านเนาะ นี่พี่น้อง ถ่านของเรา
นี่ลำปื้อปื้อ
ที่เราเฮ็ดมานั่นแหละ
ดำก็ให้น้องหนึ่ง
ลำก็เสือชดี
มันก็เดี๋ยวมาดำขึ้นน้องหนึ่ง ว้าวนะ
ดำแน่หนึ่งกินผักนะ
ก็ไม่ได้ลำแห้งกว่าท่านไหน
เราไม่ทำด้านบ่
แม่น
เฮาเฮ็ด
คนที่สองอันเนี้ย
เฮาเฮ็ดไว้
คนเด็กหนึ่ง
เฮ็ดไว้ดังว่าน้องหนึ่งค่ะ
ที่สามเฮา เฮ้ยมึงเนี่ยทุกคนไม่ต้องมึงในคุยอ่ะ คุย ให้นาน มีแต่งัวมีแต่คุย
นาเนาะมีถึงว่าไม่ช่วยเนาะ
นี่ไม่อันนั้นก็เพิ่งได้ไม่เนี่ยปลื้มอยู่ นี่อยู่นี่กะยังยังอยู่เที่ยวคนตะเก้าแหละ ตั้งแต่หึงจะได้ ทุกคน
พื้นที่ กระปอน
นี่เนาะ
นี่โอ
ได้ที่เราเคย
้
แม่ใส่ผู้แล้วแบบ มันจังมันจังไม่ได้เก็บ โห
เออ ตัวนี้แล้วเลย
ตัวนี้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะเอาอีกจักหน่อยนึงใส่อีกหน่อยนึง
โอเค
จะหมดได้เลยเนาะ
นั่นดิ
เนาะเนาะ
รถของคน
อู้ มันรื่นดอกชอยชดีก็ชดีเด้
ได้ใจที่ เฮ็ด เฮ็ดทัน ใช่เอง
เบิ่งยามัดของ เบิ่ง เอาตอกใช่ปะ
ฮะสติจะเอาหรอกน้องหนึ่ง
<laughs>
โอ้ไปจุ่มน้ำกันสติจุ่มน้ำกัน กระทงหน้าน้องหนึ่ง
แม่น เบิ่งเป็นยัง
น้อย
แดดใช่ไหมทุกคน อยู่ให้นั่งเล่นแดด
โอ้ยน้อยพวกเลย
แม่ ไปเบิ่งคุยหน่อยกันนี่ คุยนิดหน่อยนี่เด้อทุกคนพี่น้อง อืมมาแน่ ย่างไปเลย นี่งัว อยู่พุ่นกับเป็นงัวเนาะอยู่พุ่นกะ เป็นงัวอยู่พุ่นนะ อันนี้เป็นควาย อุ้ยแค่แท็กซี่ไปเถอะทุกคน นาย เข้าไปทางห้องซะแล้วบ่เนี่ย เข้าไปห้องซะบ่
มันจุ่มโตกเนาะ
นี่ เตาถ่านเดียว นี่ นี่อันนี้กันไว้
ทางของเฮาเนาะ เรียกจะสอบได้หมดเลยเนาะสติ
ถ้าตีเป็นคนมัด
ที่ได้จักสอบเนาะมาลุ้นกันเนาะแม่พี่น้องเนาะว่าที่ได้จักสอบเนาะน้องหนึ่งเงินบ่
แม่ได้น้องน้องเลยมึงจะเป็นคนนับ
น้องหนึ่งก็นับเด้อเลยเด้อ
นับเด้อ
อืมสีกระเป๋าตัวนั้นสีนี่สีนั่น ตัวนี้มีกระเป๋าจักก่อ ตัวนั่นตัวนี้ ว่ามันสิหลายๆบ่ ถ้าเล่หลายเนี่ยเอาไปขายเด้อ แต่เพื่อนนั่นก็เต็ก
ไม่ใบดังเลยนะ
ที่ไม่ดังน้องหนึ่งเอ้ยไม่ได้ขายดอก
ขายคนกลัวเขาไม่ได้เงินไหน
เราก็ชื่อที่เจ้านั่นเลย
ขายแล้วก็ซื้อคือเก่าบ่บ่บ่ขายได้น้องหนึ่ง
เอาหัวมาเฮ็ด บ่ฮู้ว่าคนเฮ็ดนะ
โอ้โห
มึงแน่เก็บอะอยู่คนเก็บนี่
การเอาก็เฮ็ดเองนะสติ
แม่
บ่ได้ซื้อเอาแย่เสียเงินแล้วอะ
ตอนนั้นมันรุ่นกันเนาะว่าสิได้จักสอบเนาะก็ได้สอบหนึ่งสดีเลย
ที่หนึ่งตัวนะ ที่หนึ่งได้
มันเต็มแล้วมัดมาได้ล่ะ
มัดแล้วตรงนี้จะ ใส่ไม่ได้แล้วจะมัดบ่เดียว
เอาเอาไปป้าไว้บงไม้ผู้
นี่ก็ได้แล้ว
ป้าไว้นี่ก็ได้บ่ สอบที่หนึ่งเต็มไปเนาะนี่สอบที่หนึ่งเต็มเลย
ที่หนึ่ง
แต่ไม่ได้ให้มันเต็มเป็นได้นะ ก็พอดี มัดได้เลย ทุกคนพี่น้อง เป่าได้เป่า ว้าว เสียงลังแท้นี่ <laughs> หึมเลย ตกใจไปเลยได้อยู่นี่ งามพอดท่านี่มวนบ่ มวนอยู่บ่
ม่วน
มวนติ อืมกระเป๋านี่เต็มได้กระเป๋าสีเหลืองนี้ยังไม่ได้เต็มกันยัง
เต็มแล้วว่าสดีตัว
ยังบ่เอ็ดอยู่ ถ้าเต็มมามัดเด้อ ดิตัวนี้มัดอย่างนี้เนาะ ทน ไม่ได้ตอกกับบ่บ่มี
แถม
หาเก็บตอกไปจักแค่นี้
อืมเก็บไม่ได้เก็บแล้ว
เพื่อนพี่น้องมึงเนี่ย
ตัวนี้ทักไม่ได้เนาะ
นี่ก็มาขับทาน
ไม่ได้ตากล้องเฮา
มือผักเนาะ
ลี
ไปเวียงมาเลยนะผักกันค่ะ
เซ็กซี่อะไรอันนี้
มา นี่จะทาน
มันได้คุยกะ
วันนี้สติสดีไม่ได้พักเวียงเอ้ยวันนี้สติสดีพักเวียงเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นก็เลยมาทำงานหน่อย เร่งงานเร่งงาน เร่งงานเร่งงาน
เร่งงานกับน้องน้องก็เร่งงาน
เล่งงานเล่งงานดิ สองคน ในรถไถก็มานั่นแหละตรงนี้
รถไถเฮารถวีโก้เขาบ่
น้ำเสียมกระเป๋า
รีวิวบ่มีอย่างนี้เอาเครื่องอุปกรณ์มันนะ
อุปกรณ์เฮาเอาถ่าน อุปกรณ์การเฮ็ดถ่านนี่มีหยังแน่
นี่อย่างนี้
มี อะไรกัน แล้วรถจักรก็เอามา เสือกก็เอามา นี่
รีวิวรีวิว
เบิดทุกอย่าง
กล้วยของไอ้หนู
แน่หลังเฮือนก็มี ต่างเที่ยงหน้าเฮือนนี่
ชวนมานะดู
ไม่ต้องไม่ต้องตัดกันได้ติดกัน
มันตีนะ
ยาวโพด
เออ ใส่เพื่อสิแล้วนี่ ของสั้น เบิ่งยามมัดก่อน
ยาวไปก่อนหมุนได้เนาะ ใช่ ใช่เดียว มาเบิ่งดูใกล้อยู่นี่คันก้ม นี่เนาะ
โอ้ย เต็มแล้ว นี่เก่ง
งามขนาดเนาะนี่ท่าเนาะ
นี่สู้ๆ
ง่ายเนาะนี่
โอ้ แค่ตอกอะตอกอยู่ใช้คือบ่มี
งามเนาะ งามแห้งตัวนี้ ศพนี่งามแห้งศพ
ตอกอยู่ใส่อะ สติ
นี่ตก
ใส่
อันนั้นบ่อันนั้นก็ยัน แล้วจะมา แล้วจะมา
พอแล้วดิ มันจะตีพี่ย่อไป
เอ้ย เนาะ โอ้สีเขียวคือกันเด้ เห็นปะ สติ สีเขียวคือกันเนาะ
แม่น
ใจ นี่ ย่อไป หลังจากให้สติปย่อไปแล้วก็แล้วยัง มันเสียพี่ดาหน่อย ยังหมดแล้วอีบ่นี่
ไม่ได้แล้วนะ
ไปสิแล้วแล้ว
กินนี่นอนถ่าได้นี่
ให้นอนถ่านะ
หนูละ
หนู
นึ่งนะ
แม่หนูน้อยแอนอนถ่านี่ เห็นบ่หนูน้อยนอนถ่านี่ คันเขียวกวดอยู่เลย
ได้ ได้จักสอบมานำให้พี่น้องเบิ่งดู
นับลงด้วยนะ
ไอ้นี่ที่หนึ่ง โอ้ยเบิ่งเบิ่งนับยังไม่ได้ หนึ่งสอง
นับดังๆเนาะนับเพิ่นเบิ่งดังๆแน่
โอ้ย โอ้ยหนูไผ่ก็มาจับกล้องกันดีกว่า จะนับเป็นด้วยนี่
ไปนับให้พี่น้องเบิ่งดู ไม่จักสอบนี่
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด
นับคู่อยู่บ่น้องหนึ่งนี่
เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดเออ สิบสองสิบสาม เออสิบสี่ ได้นะ จะได้นับไปนี่เขาเว้น
ใช้นับฮอดใช้แล้วนี่
จุ่มกันอยู่นี่
<laughs>
เอาออกได้ป่ะเนี่ย
นับเด้อนับอยู่หานับเรียนกัน
โอ้นับไปนับไป
เนี่ยอยู่บ่มัน
หนึ่งสองสาม
อืมค่ะดี
สี่ห้า หก เจ็ดแปด
ตอนนี้ก็เป็นโจรนะเนาะ
เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
จนนักทานบ่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปด
สิบแปดสิบเก้าตอนนั้นบ่
สิบแปดเด้อ
แม่นบ่สิบเก้า
เก้า เก้ากับเก้าเก้านี่
เศร้าสอบบ่แม่นบ่น้องหนึ่งนับถูกอยู่บ่นี่
เก้านี่ เก้า แม่น เก้าแน่ๆเส้นนะลองนับไหมจ้ะ
นี่เนาะทานของเรา
ว่าเก้ากะ นี่ ที่หนึ่ง
กระสอบก็ใหญ่เนาะ
ที่สองที่สามที่สี่นี่
อืมสวัสดี
ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า ที่สิบ ที่สิบเอ็ดที่สอง ที่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบอืม โอ้ยนะบูบูได้นะเศร้าแล้ว
เศร้าสอบเนาะ นี่เศร้าสอบหรือว่ายี่สิบสอบเนาะสวัสดี
ตอนนี้ก็เป็นโจรนะมั้ย
อืมสวัสดีผู้ดังดำมาจากสวัสดีมึงดูฮะ
ทำบ่
โอ้
อันนี้สติมันเปิดให้คนนี้
โอ้
ดำบ่
ลำฟู
แม่พี่น้องเอ้ย
หนวดจ้ะ
น้องหนึ่งอะปิดคลิปว่าไปเลย ปิดคลิปอ่ะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
แม่มือกะ จิโกได้ไม่น้องทุกคนไปได้เนาะหูชดีกับหูลำจัง นั่นก็ขอลาไปก่อนนะมื้อนี้กะให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้สอง ทีมกับสามทีมหลายทีมทีมแหละ สติกับสดีเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในเรื่องวันนี้ก็บ๊ายบาย